เ,เรื่องที่ประชุมก็มีอยู่เท่านี้แหละมีใครมีปัญหาใดๆไหมไม่มีค่ะแม่ถ้าไม่มีทุกคนก็เลื่องประชุมแค่นี้นะส่วนเธอแหนะ่ <c oughs> เดี๋ยวเธอไปพบชันด้านนอกด้วยนะได้ค่ะ ตื่นเต้นใี่ไหมครับพี่รับตื่นเต้นค่ะแต่ว่าเขาหลังไม่เอาแบบนี้แล้วนะคนอื่นเขาจะเอาไปพูดกันนะอะทำไมอะคุณก็เป็นต้นส่วนของที่นี่ไม่มีอะไรทำอะไรไม่ได้หรอกจริงเหรอก็จริงงั้นเดี๋ยวฉันไปทำง,งานก่อนนะแล้วเดี๋ยวก็เจอกันตอนเย็นนะ แบบหรือว่าแกเป็นพวกเดียวกันนะ่ะแกถึงปกป้องมนะันน่ะผู้บริหารที่นี่เขาคงคิดผิดเนาะที่ให้พวกเธอสองแม่ลูกมาดูแลแทนแล้วยังไงฉันเป็นหุ้นส่วนของที่นี่ฉันมีสิทธิ์จะทําอะไรก็ได้เหรอมีสิทธิ์เหรอใหญ่จังเลยนะพวกรอบกัดปากมีดดาบจะปั่นกะันเลยลูก อะไรมาว่าใันเด็กนันหรอกสิทหรอมีสิสำหรับพวกกิ้งก่าได้หองโชว์อำนาจปาดใหญ่แบบเนี้ยฉันไม่ไปล่อยไว้หรอกแกมีสิทธิ์อะไรอ่ะถึงโทรหาท่านพี่ชัยอ่ะคุณพ่อคะช่วยโอนตังซื้อหุ้นคืนคุณพี่ตุ๊กตาเขาไว้ด้วยค่ะจีนม,มาดูที่ที่พ่อบอกแล้วอ่ะเขาทํางานกันแย่มากเลยเดีย๋ยวจีนดูแลเองแค่นี้นะคะพ่อเหรอเขาโอนเงินคืนให้คุณแล้วอ่ะแม่อย่าไปยอมมันนะ ไม่ได้แล้วลูกเงินเข้าตั้ง3ล้านแน่เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเถอะเนาะทีนเทนี้ยคุณก็ออกไปได้แล้วค่ะไอ้บริษัทกระจกกระจกเนี่ยเดี๋ยวแม่งกระเจงละใช่ไปลูกแล้วอยากเจงอยากไปไหน่ะ <c oughs> เดี๋ยวโฮ้ยย้อนกลับมาทำไมเนี่ยเพราะคุณสองคนเนี่ยขนาดประชุมอยู่ยังแอบทำอะไรกันได้กะรู้ได้ไงฉันรู้ความอุบาทของคุณแล้วกัน <c oughs> เดี๋ยวก่อนคับคุณจีนคะแนนขออะไรยังได้ ให้มันไปลแล้วฮะคะแนนสัใจละออกไปจากที่นี่ซะออกไปไปสามเขียว